ค่ะ เราจะมาทบทวนบทเรียนในเรื่องของแสงกันนะคะ แหล่งกำเนิดแสงแบ่งออกเป็นได้สองประเภทด้วยกันนะคะ ข้อหนึ่ง จากธรรมชาตินะคะ เช่น หิ่งห้อย ดวงอาทิตย์นะคะ ฟ้าแลบ สองค่ะ จากมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ อย่างเช่นแสงสว่างจากหลอดไฟนะคะ แสงจากเปลวเทียนไข แสงจากไฟฉาย เป็นต้นค่ะ เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราได้อย่างไรนั้นมาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ แสงจะเดินทางจากแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ไปกระทบสิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้วสะท้อนเข้าตาเราอีกทีหนึ่งค่ะ จากภาพนะคะ แสงจากแหล่งกำเนิดแสงในที่นี้ก็คือดวงอาทิตย์นะคะ ไปกระทบที่ต้นไม้นะคะ แล้วก็สะท้อนมาดวงตาเราอีกทีหนึ่งค่ะ มาช่วยกันตอบค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ การมองเห็นสิ่งต่างๆต้องอาศัยสิ่งใดบ้างคะ กอไก่แสงจากดวงอาทิตย์ดวงตา ขอไข่แสงจากแหล่งกำเนิดแสงดวงตา ข้อคอควายทุกๆข้อค่ะ อ่า ข้อนี้ตอบถูกทุกข้อนะคะ การที่เราจะมองเห็นสิ่งต่างๆได้ต้องอาศัยแสงจากแหล่งกำเนิดแสงนะคะ แล้วก็ดวงตาของเราค่ะ ข้อสองค่ะ ถ้าเราอยู่ในห้องมืดจะมองเห็นสิ่งต่างๆในห้องหรือไม่เพราะอะไรคะ กอไก่มองเห็นเพราะดวงตาจะปรับให้มองเห็นสิ่งต่างๆได้ ขอไข่มองไม่เห็นเพราะไม่มีแสงจากแหล่งกำเนิดแสงไปกระทบสิ่งต่างๆแล้วสะท้อนเข้าตาเรา คอควายมองเห็นเพราะสิ่งต่างๆมีแสงในตัวเอง ข้อนี้ตอบข้อไหนคะ อ่า ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ค่ะ เราจะไม่มองเห็นนะคะ เพราะไม่มีแสงจากแหล่งกำเนิดแสงไปกระทบสิ่งต่างๆแล้วสะท้อนเข้าตาเรานั่นเองค่ะ ค่ะ หน้านี้ก็จะเป็นการทดลองการเดินทางของแสงนะคะ โดยใช้ชุดสาธิตการเดินทางของแสงนะคะ คุณครูก็จะพาทำการทดลองในห้องแลบนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนมาดูนะคะ อุปกรณ์ภายในนะคะ ก็จะประกอบด้วยวัตถุทรงกลมที่เจาะรูโดยรอบนะคะ ซึ่งภายในก็จะมีหลอดไฟฟ้า แล้วก็มีสายไฟฟ้าที่เชื่อมกับสวิตช์ไฟนะคะ ซึ่งการทดลองของเรานะคะ เราก็จะกดสวิตช์ไฟเพื่อเพื่อเปิดไฟ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ จากนั้นเราก็จะสังเกตลำแสงที่ทะลุผ่านออกมาจากช่องที่เราเจาะรูนะคะ และการที่เราจะทำให้เห็นลำแสง ชัดเจนขึ้นนะคะ คุณครูก็จะจุดควันธูปนะคะ แล้วก็ เอาควันธูป สอดเข้าไปในกล่องนะคะ แล้วเราก็จะเห็นลำแสงที่ชัดเจนขึ้นนั่นเองค่ะ รูปแบบการเดินทางของแสงนะคะ ก็จะเดินทางเป็นเส้นตรงและกระจายไปทุกทิศทางจากแหล่งกำเนิดแสงนั่นนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเราวาดภาพนะคะก็จะเป็นดังรูปเลยค่ะ ปริมาณของแสงที่ไม่พอเหมาะ เช่นแสงสว่างที่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะคะ จะส่งผลต่อสุขภาพดวงตาและสุขภาพร่างกายเราได้ค่ะ จากภาพแสงสว่างที่ไม่พอนะคะ อาจจะทำให้เสียสุขภาพสายตาได้นะคะ ปริมาณแสงที่มากเกินไปก็ส่งผลเสียต่อดวงตาเช่นกันค่ะ จากภาพนะคะเป็นการป้องกันอันตรายจากแสงนะคะ โดยช่างเชื่อมเหล็กนะคะ จะสวมหน้ากากเพื่อป้องกันสะเก็ดไฟนะคะ แล้วก็แสงที่จ้าเกินไปป้องกันอันตรายให้กับดวงตาเรานั่นเองค่ะ เราไม่ควรมองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่านะคะ เราควรจะสวมแว่นกันแดดหรือแว่นกันแสง จากดวงอาทิตย์ที่มีแสงสว่างที่จ้าเกินไปนั่นเองค่ะ